สวัสดีจ้า อิซาเบล สบายดีไหมจ๊ะ ฉันสบายดี ขอบคุณนะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะ โรส สวัสดีจ้านักเรียน คุณครูขอแนะนำตัวนะจ๊ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูสุดที่รัก หรือจะเรียกว่าคุณครูซูซี่ก็ได้จ้ะ คุณครูจะมาสอนวิชาความลับของสมอง ซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญมากๆ เป็นประโยชน์ต่อพวกเธอทุกคนในอนาคต และถ้าหากว่าเธอตั้งใจเรียน ก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตของเธอได้อย่างยิ่งยวดเลย คุณครูรับรองจ้ะ ว้าว ความลับของสมอง น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณครู คุณครูคะสมองมีความลับด้วยเหรอคะ หนูไม่เข้าใจค่ะ ทำไมถึงต้องเรียกว่าความลับคะ สมองก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายเราเท่านั้นไม่ใช่หรือคะคุณครู โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากๆจ้ะ สมองมีสิ่งมหัศจรรย์มากเหลือเกินที่เราจะต้องค้นหา นักเรียนจ๊ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะจ๊ะ เรามาปรับทัศนคติกัน ทำความรู้จักกันก่อน ดีไหมจ๊ะ สวัสดีโรส ฉันนั่งข้างเธอได้ไหม พอดีว่าฉันลืมหนังสือน่ะ ไม่มีปัญหาได้สิปีเตอร์ มานั่งข้างฉันเลย ฉันมีที่นั่งว่าง เธอดูหนังสือกับฉันก็ได้นะปีเตอร์ โอ้ นายนี่มันแย่มากเลยนะปีเตอร์ นายไม่รู้เหรอว่าเวลาเนี่ยนายมาสาย นายเข้าห้องเรียนสาย แล้วนายก็ไม่เคาะประตู และนายก็ไม่ได้ขอโทษใครเลย โอ้ โรเจอร์จ๋า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ เพราะว่าปีเตอร์อาจจะมีเหตุผลของเขา เราก็ต้องฟังเหตุผลของเขาก่อน อย่าเพิ่งโมโหไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำให้สมองของหนูรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับปีเตอร์เปล่าๆ แล้วจะทำให้บรรยากาศทั้งวันในวันนี้ของหนู จะทำให้หนูหงุดหงิดไปทั้งวัน เอาเป็นว่าปรับอารมณ์ก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มเรียนความลับของสมองกันจ้ะ นักเรียนรู้มิจะว่า การเรียนเรื่องของความลับของสมองเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องของกฎของแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องฝึกที่จะไม่ว่าใคร ไม่เบลมใคร ไม่ตำหนิใคร ให้เราหันมองตัวเองเป็นอันดับแรก ทำตัวเองให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งตำหนิคนอื่นค่ะ เพราะว่านั่นการตำหนิคนอื่นก็เหมือนการตำหนิตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะกล่าวโทษหรือว่าใครก็ตาม นักเรียนจะต้องคิดพิจารณาและหาคำพูดที่เหมาะสม ไม่ทำให้ผู้นั้นรู้สึกเสียใจ เพราะคำพูดของเรานะคะนักเรียน ว้าว คุณครูพูดเหมือนกับคุณยายของหนูเลยค่ะ คุณยายของหนูก็สอนแบบนี้เลยค่ะ ห้ามว่าคนอื่น ห้ามทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นด้วยคำพูด เพราะว่าก่อนที่เราจะพูดว่าคนอื่นนั้น คำพูดนั้นมันก็ต้องทิ่มแทงเราก่อน ว้าว ความลับของสมองมันเจ๋งมากๆเลยค่ะคุณครู โอ้ หนูจะจำไปใช้และจะไปสอนเพื่อนๆที่แถวบ้านหนูด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ คำพูดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปทำให้ใครเสียใจ เพราะคำพูดของเพื่อนๆนะคะ ก่อนจะพูดต้องคิดเยอะๆค่ะ คำพูดก็เหมือนคำอวยพร แล้วก็เหมือนคำสาปแช่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดดีก็จะเป็นศรีแก่เรา ถ้าเราพูดไม่ดีก็จะไม่ดีกับตัวเราเอง ก่อนที่จะไปถึงบุคคลอื่นนะคะ พูดไปแล้วเอาคืนไม่ได้ สมองมันก็จำด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ โรสลาไปก่อนนะคะ